คุณเคยเดินเข้าห้องแล้วรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจไหม เหมือนคุณแค่ไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้รับการต้อนรับหรือถูกมองเห็นเลย คุณอาจเป็นคนยิ้มก่อนเริ่มบทสนทนาเสมอ ถามคำถามเติมเต็มทุกความเงียบ แต่ข้างในกลับกระซิบว่า ฉันไม่เหมาะกับที่นี่อีกแล้ว ถ้าคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลย นี่คือความจริงที่ยากที่สุด โดยเฉพาะในช่วงบั้นปลายชีวิต หลังคุณได้ทุ่มเทความรักการเสียสละ และความอดทนมาหลายปี มันเจ็บปวดที่ต้องรู้ว่าบางคนแม้แต่คนในครอบครัวก็หยุดมองเห็นคุณจริงๆ พวกเขาอาจยังชวนคุณไปบ้านยังรับโทรศัพท์ของคุณ แต่ความอบอุ่นจางหายไปความสัมพันธ์ดูตื้นเขิน ที่เศร้าที่สุดคือคุณยังคงไปหาหวังว่าสักวันพวกเขาจะสังเกตเห็น หวังว่าพวกเขาจะใส่ใจเหมือนเดิม เพื่อนครับขอผมถามเบาๆ ว่า คุณจะเคาะประตูที่เปิดออกเพียงเพราะความจำเป็นอีกกี่ครั้ง คุณจะพยายามรักษาบทสนทนาให้มีชีวิตต่อไปอีกกี่ครั้ง ในขณะที่พวกเขามองนาฬิกา หรือเลื่อนโทรศัพท์ คุณจะยังให้ต่อไปอีกนานแค่ไหนเมื่อสิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบ เราถูกสอนโดยเฉพาะในรุ่นของเราว่าครอบครัวคือทุกสิ่ง ความรักคือการให้โดยไม่คาดหวังคุณควรยึดมั่นไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้ความภักดีและความยืดหยุ่นจะสวยงามแต่ก็มีอันตรายซ่อนอยู่ เพราะบางครั้งการพยายามเป็นพ่อแม่ที่ดีปู่ย่าตายายที่เข้าใจ หรือพี่น้องที่อดทนเรากลับค่อยๆหายไปจากชีวิตตัวเอง นั่นเป็นเหตุผลที่วันนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องที่คนส่วนใหญ่หลีกเลี่ยง คือการเดินออกมาจากคนที่ไม่เคารพคุณอีกต่อไปแม้จะเป็นคนในครอบครัว ไม่ใช่เพื่อความโหดร้ายไม่ใช่เพื่อตัดขาดด้วยความโกรธ แต่เพราะเวลาการปรากฏตัวและความสงบสุขของคุณ มีค่าเกินกว่าจะมอบให้คนที่ไม่เห็นคุณค่า ขอผมเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟังเป็นเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆ ผู้หญิงวัย 70 คนหนึ่งเล่าว่าเธอไปเยี่ยมบ้านลูกสาวทุกวันอาทิตย์เหมือนเคย เธอเอาขนมไปช่วยทำความสะอาดเล่นกับหลานๆ แต่ช่วงหลังๆมานี้ไม่มีใครคุยกับเธอเลย เด็กๆยุ่งลูกสาวเครียดลูกเขยแทบไม่เงยหน้าขึ้นมามอง เธอนั่งยิ้มอย่างสุภาพอยู่มุมห้องแต่ข้างในรู้สึกเหมือนเป็นคนไร้ตัวตน เมื่อเธอกลับถึงบ้านเธอก็ร้องไห้ไม่ใช่เพราะพวกเขาใจร้าย แต่เพราะพวกเขาดูเหมือนไม่แคร์ว่าเธออยู่ที่นั่นหรือไม่ เธอถามตัวเองว่าเป็นที่ฉันเองหรือเปล่าฉันคาดหวังมากเกินไปไหม ไม่เลยครับที่รักคุณไม่ได้คาดหวังมากเกินไป คุณกำลังขอสิ่งพื้นฐานมากคือการถูกมองเห็นถูกได้ยินและถูกเคารพ และหากสิ่งเหล่านั้นไม่มีนั่นไม่ใช่ความรักแต่มันคือกิจวัตรนิสัยหรือความรู้สึกผิด การอยู่ในพื้นที่แบบนั้นสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าทำลายจิตวิญญาณคุณ มันบอกคุณว่าความรู้สึกของคุณไม่สำคัญการถูกเมินเฉยเป็นส่วนหนึ่งของวัยชรา และนี่คือทั้งหมดที่คุณหวังได้ในตอนนี้ แต่ผมมาที่นี่เพื่อบอกคุณอีกอย่าง คุณมีสิทธิ์ทุกประการที่จะปกป้องความสงบสุขของคุณ แม้กระทั่งจากลูกหลานพี่น้อง หรือคนที่คุณรู้จักมานานหลายทศวรรษ เพราะความเคารพไม่ได้เกิดจากสายเลือด มันได้มาจากการกระทำ บ่อยครั้งเราสับสนระหว่างความอดทนกับความเงียบ เราปล่อยเรื่องต่างๆ ผ่านไป เพราะไม่อยากเป็นภาระ เราลดทอนความเศร้า เพราะไม่อยากให้อึดอัด แต่ลองถามตัวเองสิว่าคุณจะกล้ำกลืนความเจ็บปวดนั้นไปได้นานแค่ไหน ก่อนที่มันจะกลายเป็นความขมขื่น คุณจะให้อภัยความห่างเหินของพวกเขาอีกกี่ครั้งก่อนที่จะเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าตัวเอง นี่ไม่ใช่การตัดขาดผู้คน แต่มันคือการเลือกตัวเอง เป็นการบอกว่าฉันจะไม่ลดขนาดตัวเองลง เพื่อจะอยู่ในความรักที่จำกัดของใครบางคน เพราะคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อถูกทนอยู่ด้วย คุณถูกสร้างมาเพื่อถูกรัก มาคุยกันว่าความเคารพที่แท้จริงเป็นอย่างไร มันไม่ใช่ท่าทางยิ่งใหญ่ หรือคำพูดสวยหรู แต่คือความพยายาม การสบตา ข้อความที่บอกว่าฉันคิดถึงคุณนะ การมาเยี่ยมที่รู้สึกเหมือนเป็นการเลือกไม่ใช่ภาระ เสียงที่สดใสเมื่อได้ยินเสียงของคุณทางปลายสาย และถ้าสิ่งเหล่านั้นหายไปไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่เป็นไรที่จะก้าวถอยออกมา ไม่ใช่เพื่อลงโทษพวกเขา แต่เพื่อเยียวยาตัวเอง การถอยออกมาไม่ได้แปลว่าคุณไม่รักพวกเขา แต่หมายความว่าคุณรักตัวเองมากพอที่จะหยุดวิ่งตามเศษเสี้ยวความสนใจ คุณได้รับอนุญาตให้เลือกความสงบสุขเหนือความเจ็บปวด คุณได้รับอนุญาตที่จะพูดว่าฉันคิดถึงเราเมื่อก่อน แต่ฉันจะไม่เจ็บปวดต่อไป เพียงเพื่อจะอยู่ใกล้ชิด ตอนนี้ผมรู้ว่าบางคนจะพูดว่าถ้าพวกเขากลับมาล่ะ ถ้าพวกเขายุ่งอยู่ล่ะ ถ้าฉันรออีกหน่อยล่ะ เป็นคำถามที่ยุติธรรม และบางครั้งผู้คนก็เปลี่ยนแปลงได้ แต่ขอผมถามคุณว่าการรอคอยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ คุณจะเสียเวลาไปอีกกี่เดือนกี่ปีหวังว่า พวกเขาจะตื่นขึ้นมาเห็นคุณค่าของคุณ และในช่วงเวลานั้นคุณจะสูญเสียความเป็นตัวคุณไปเท่าไหร่ คุณไม่สามารถย้อนวัย 60 70 80 ของคุณได้ คุณมีเพียงช่วงเวลาเดียวนี้ ชีวิตเดียวนี้ที่จะเติมเต็มด้วยความหมาย และหากใครบางคนแสดงให้เห็นอย่างสม่ำเสมอว่าคุณไม่ใช่สิ่งสำคัญ ก็ถึงเวลาที่คุณต้องหยุดทำให้พวกเขาเป็นสิ่งสำคัญของคุณ คุณไม่ใช่ตัวละครประกอบในเรื่องราวของคนอื่น คุณคือผู้เขียนเรื่องราวชีวิตของคุณเอง คุณเลือกได้ว่าพลังงานของคุณจะไปอยู่ที่ไหน และบางครั้งสิ่งที่กล้าหาญและใจดีที่สุดที่คุณทำได้ คือการถอยออกมาอย่างรักใคร่และพูดว่า ฉันจะไม่ปรากฏตัวในที่ที่ฉันไม่ถูกมองเห็นอีกต่อไป ลองคิดแบบนี้สิครับ ถ้าคุณปลูกดอกไม้ในดินที่ไม่ยอมหล่อเลี้ยงมัน ไม่ว่าคุณจะรดน้ำเท่าไหร่มันก็จะเหี่ยวเฉา นั่นไม่ได้หมายความว่าดอกไม้อ่อนแอ แค่สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ดังนั้นแทนที่จะโทษตัวเองที่ไม่เบ่งบาน บางทีถึงเวลาที่จะปลูกใหม่ ในที่ที่มีความอบอุ่น แสงสว่าง และการดูแล และใช่ นั่นอาจหมายถึงการไปเยี่ยมน้อยลง โทรศัพท์น้อยลง และมีช่วงบ่ายที่เงียบสงบมากขึ้น กับการทำสิ่งที่นำความสุขมาให้ เช่น การอ่าน การเดิน การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พบปะผู้คนที่ยกระดับจิตใจคุณแทนที่จะระบายพลังงาน มันอาจจะอึดอัดในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป พื้นที่ที่คุณสร้างขึ้นจากการปล่อยวางสิ่งที่คุณเจ็บปวด จะกลายเป็นที่สำหรับสิ่งที่ดีกว่า คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อขอความสนใจ คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อแสวงหาความรักผ่านความทุกข์ทรมาน คุณอยู่ที่นี่เพื่อได้รับการเคารพ ได้รับการทะนุถนอม และเป็นอิสระ และในขณะที่คุณหยุดให้พลังงานแก่ผู้ที่ไม่สามารถเห็นคุณค่าของมันได้ นั่นคือช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มทวงคืนพลังของตัวเอง คุณอาจสงสัยว่าถ้าฉันสร้างระยะห่างจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะสังเกตไหม พวกเขาจะแคร์ไหม ฉันจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นไหม และนั่นเป็นคำถามสำคัญ เพราะคำตอบไม่ตรงกับสิ่งที่เราอยากได้ยินเสมอไป บางครั้งพวกเขาจะไม่สังเกต บางครั้งพวกเขาก็จะดำเนินชีวิตต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และนั่นอาจเจ็บปวดกว่าคำพูดรุนแรงใดๆ แต่ความเจ็บปวดนั้นแม้จะรุนแรงเพียงใด ก็ยังบอกความจริงที่คุณพยายามหลีกเลี่ยง เพราะเมื่อใครบางคนไม่ติดต่อกลับมา เมื่อการไม่มีอยู่ของคุณรู้สึกเบาบางกว่าการมีอยู่ของคุณ คุณไม่ได้สูญเสียความสัมพันธ์ คุณได้สูญเสียภาพลวงตา และการตระหนักรู้นั้นอาจทำให้ใจสลายได้จริง แต่ก็สามารถปลดปล่อยได้เช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่ที่คุณแค่ถูกทนอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามผู้คนที่หยุดพบคุณครึ่งทาง ความรักที่ไหลไปทางเดียวในที่สุดก็จะเหือดแห้งไป และยิ่งคุณเทจากแก้วของคุณนานเท่าไหร่ โดยไม่ได้รับการเติมเต็ม คุณก็จะยิ่งว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น นี่ไม่ใช่การกลายเป็นคนขมขื่นหรือเย็นชา แต่มันคือการกลายเป็นคนฉลาด รู้ว่าเมื่อใดควรกอดไว้และเมื่อใดควรปล่อยไป รู้ว่าการเดินจากไปไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว แต่มันหมายความว่าคุณเติบโตขึ้น คุณเคยเห็นเด็กที่หมดความสนใจในของเล่นไหม ตอนแรกพวกเขาจะพกมันไปทุกที่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็ถูกโยนทิ้งไป ไม่ใช่เพราะมันไร้ค่า แต่เพราะเด็กคนนั้นมองข้ามการมีอยู่ของมันไป บางคนก็ปฏิบัติต่อความสัมพันธ์แบบนี้เช่นกัน พวกเขาคาดหวังว่าคุณจะอยู่ที่นั่นเสมอ จะตอบตกลงเสมอ จะเข้าใจเสมอ และค่อยๆ ความสม่ำเสมอของคุณก็กลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อของเล่นหายไป จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเขาตามหามันแล้วไม่เจอ นั่นแหละคือตอนที่พวกเขาจำได้ นั่นแหละคือตอนที่พวกเขาถามคำถาม นั่นแหละคือตอนที่พวกเขารู้สึกว่ามันมีความหมายหลังจากทั้งหมด นี่ไม่ใช่การเล่นเกมหรือทดสอบความภักดี แต่เป็นการปล่อยให้ผู้อื่นรู้สึกถึงการไม่มีอยู่ของคุณ เพราะถ้าใครบางคนเห็นคุณค่าของคุณอย่างแท้จริง พวกเขาจะสังเกตเห็นเมื่อคุณก้าวถอยออกมา พวกเขาจะรู้สึกถึงความเงียบที่เคยมีเสียงของคุณอยู่ และถ้าพวกเขาไม่รู้สึกความเงียบนั้นก็พูดได้มากมาย มีความสง่างามบางอย่างที่เติบโตขึ้น เมื่อคุณหยุดเคาะประตูที่ปิดอยู่ เมื่อคุณหยุดขอสิ่งขั้นต่ำสุดจากผู้ที่มีอะไรจะให้มากกว่านี้มากมาย แต่เลือกที่จะไม่ให้ คุณจะเริ่มจำได้ว่าคุณเป็นใคร นอกเหนือจากบทบาทที่คุณเล่นมานานแสนนาน นอกจากการเป็นผู้ให้ ผู้ช่วยเหลือ ผู้รักษาสันติภาพ และในการรำลึกถึงนั้น สิ่งมหัศจรรย์บางอย่างก็เกิดขึ้น คุณจะเริ่มถามคำถามใหม่ๆ ฉันต้องการอะไรสำหรับตัวเองตอนนี้ อะไรทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวา ฉันอยากมีใครอยู่รอบตัว ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะความสุข ไม่เคยสายเกินไปที่จะสร้างชีวิตแบบใหม่ ชีวิตที่การปรากฏตัวของคุณได้รับการชื่นชม ไม่ใช่ถูกมองข้าม ที่เวลาของคุณถูกลงทุนในผู้คน และสถานที่ที่นำความสงบสุขมาให้คุณ ที่คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าคุณมีค่า เพราะคุณได้ตัดสินใจแล้วว่าคุณมีค่า มีคำพูดที่ผมชอบมาก คุณไม่จำเป็นต้องเผาตัวเองเพื่อทำให้คนอื่นอบอุ่น แต่เราหลายคนก็ทำแบบนั้น เราได้เผาผลาญความอดทน เวลา และสุขภาพของเราไป ทั้งหมดเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ให้กลับมาน้อยนิด แต่ความรักไม่ควรทำให้คุณเหนื่อยล้า ไม่ควรทำให้คุณรู้สึกเล็กลง ความรักที่แท้จริงหล่อเลี้ยงยกระดับมันให้มากเท่าที่ได้รับ ดังนั้นถ้าคุณพบว่าตัวเองเป็นคนเดียวที่เริ่มต้นเสมอ คอยเตือน คอยแก้ไข ให้หยุดพักและถามตัวเองว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันหยุด ถ้าฉันหยุดโทรหาก่อน หยุดไปเยี่ยมเพียงเพื่อรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการ หยุดปรับตัวเองให้เข้ากับตารางความสะดวกสบายโลกของพวกเขา พวกเขาจะติดต่อมาไหม พวกเขาจะคิดถึงคุณไหม หรือพวกเขาจะยังคงไม่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าทางไหนความจริงก็จะถูกเปิดเผย และความจริงนั้นเป็นของขวัญแม้ว่าจะเจ็บปวดก็ตาม เพราะเมื่อคุณหยุดไล่ตามสิ่งที่ละเลยคุณ คุณก็จะได้มีที่ว่างสำหรับสิ่งที่มองเห็นคุณอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ที่มีความหมายที่สุดบางส่วนที่คุณจะมีในชีวิตช่วงนี้ อาจมาจากที่ที่ไม่คาดฝัน เช่นเพื่อนบ้านที่คอยดูแล เพื่อนที่คุณพบในชั้นเรียนหรือชมรมหนังสือ ชุมชนที่ต้อนรับคุณในแบบที่คุณเป็นวันนี้ ไม่ใช่แค่แบบที่คุณเคยเป็น แต่เพื่อที่จะได้รับพรใหม่ๆ เหล่านั้นคุณต้องการพื้นที่ พื้นที่ทางอารมณ์และพื้นที่ทางจิตใจ และบางครั้งนั่นหมายถึงการก้าวถอยออกมาจากผู้คนที่ครั้งหนึ่งเคยมีความหมายที่สุดสำหรับคุณ เพราะการยึดมั่นไว้ไม่สามารถเยียวยาคุณได้อีกต่อไป ผมอยากจะทำให้ชัดเจนว่านี่ไม่ได้หมายถึงการตัดขาดความสัมพันธ์ทั้งหมด สำหรับบางคนการเว้นระยะห่างเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะฟื้นฟูสมดุล พื้นที่สามารถนำมาซึ่งความชัดเจนได้ มันเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้ใคร่ครวญด้วย แต่แม้ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในส่วนของพวกเขา บางสิ่งบางอย่างก็เปลี่ยนแปลงในตัวคุณ คุณหยุดรอ คุณหยุดหวังให้ใครบางคนมานิยามคุณค่าของคุณ คุณเริ่มเลือกตัวเอง และการเลือกนั้นเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง คุณไม่ได้เห็นแก่ตัวที่ต้องการความเคารพ คุณไม่ได้เย็นชาที่ต้องการการตอบแทน คุณไม่ได้ดราม่าที่ถอยห่างจากสิ่งที่เจ็บปวด คุณเป็นมนุษย์และคุณสมควรได้รับความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติการปรากฏตัวของคุณ ไม่ใช่แค่ใช้ประโยชน์จากมัน ดังนั้นขณะที่คุณกำลังคิดถึงสิ่งเหล่านี้ ผมขอเชิญชวนให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกผิด ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเมตตา จะรู้สึกอย่างไรหากไม่ต้องร้องขอความรักที่เงียบงันอีกต่อไป หากไม่ต้องหยุดชีวิตของคุณไว้ เพื่อผู้คนที่ไม่อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสงบสุข มีความสุข มีเสียงหัวเราะที่ไร้ความตึงเครียด มีบทสนทนาที่เสียงของคุณไม่ถูกพูดแทรกหรือถูกเมินเฉย คุณสมควรที่จะเดินเข้าห้องและรู้สึกเป็นที่ต้องการ ไม่ใช่แค่เป็นที่ต้องการเพราะจำเป็น มีความแตกต่างกัน อันหนึ่งยกระดับคุณ อีกอันหนึ่งระบายพลังงานของคุณ และความจริงที่สวยงามคือคุณตัดสินใจได้ คุณเลือกได้ว่าใครจะเดินเคียงข้างคุณในชีวิตช่วงต่อไปนี้ คุณไม่ได้ผูกมัดกับอดีต คุณไม่ได้มีภาระที่จะต้องเล่นบทบาทที่ไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไป คุณเป็นอิสระ และอิสรภาพในวัยนี้คือหนึ่งในของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถมอบให้ตัวเองได้ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งขาดหายไป ไม่ใช่แค่ในตัวผู้อื่น แต่ในตัวคุณเอง จงฟังความรู้สึกนั้น จิตวิญญาณของคุณกำลังร้องขอสิ่งลึกซึ้งกว่า สิ่งที่ซื่อสัตย์กว่า สิ่งที่อ่อนโยนกว่า และขั้นตอนแรกในการค้นหาสิ่งนั้นมักจะเป็นการปล่อยวางสิ่งที่ไม่ได้รักคุณอีกต่อไป มีบางสิ่งที่ให้พลังอย่างลึกซึ้งเมื่อคุณตระหนักว่า คุณไม่ต้องการการอนุญาตจากใครเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี นานมาแล้วคุณอาจจะให้คนอื่นมาก่อน ลูกๆ พี่น้อง คู่ครองของคุณ คุณรอ คุณปรับตัว คุณเงียบ คิดว่าถ้าคุณให้อีกนิดทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ค่อยๆ บางสิ่งในตัวคุณก็เริ่มรู้สึกถูกลืม ไม่เพียงแค่จากคนอื่น แต่จากตัวคุณเองด้วย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เมื่อคุณในที่สุดก็พูดว่าพอแล้ว ไม่ใช่ด้วยความขมขื่น ไม่ใช่เพื่อลงโทษใคร แต่เพราะคุณทำไม่ไหวแล้วในการพยายามได้มาซึ่งสิ่งที่ควรได้รับอย่างอิสระ คุณเหนื่อยกับการก้มตัวจนปวดหลังเพียงเพื่อรักษาสันติภาพ คุณเหนื่อยกับการสับสนระหว่างการเสียสละกับความรัก เพราะความรักที่แท้จริงไม่เรียกร้องให้คุณหายไป และใช่ อาจมีบางคนในชีวิตของคุณที่ไม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงนี้ พวกเขาจะบอกว่าคุณเปลี่ยนไป พวกเขาอาจกล่าวหาว่าคุณเย็นชาหรือห่างเหิน พวกเขาจะสงสัยว่าทำไมคุณถึงหยุดโทรหา หยุดไปเยี่ยม หยุดรอ ปล่อยให้พวกเขาสงสัย ปล่อยให้พวกเขารู้สึกถึงการไม่มีอยู่ของคุณ เพราะในพื้นที่นั้น ในความเงียบนั้น ความจริงจะพูดออกมาดังที่สุด ผู้คนมักไม่รู้ว่าพวกเขามีอะไรจนกว่ามันจะหายไป เสียงของคุณ การปรากฏตัวของคุณ พลังงานของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเล็กน้อย แต่เมื่อคุณพร้อมเสมอ ให้เสมอ อยู่ที่นั่นเสมอ ผู้คนสามารถเริ่มมองข้ามสิ่งเหล่านั้นได้ และเมื่อคุณถอยออกมาเท่านั้นที่พวกเขาจะถูกบังคับให้ถามว่าหายไปไหน และนี่คือส่วนที่ไม่มีใครบอกคุณ การไม่มีอยู่ของคุณไม่ได้เป็นเพียงข้อความสำหรับพวกเขา แต่มันคือข้อความสำหรับคุณ มันบอกว่า ฉันให้คุณค่ากับความสงบสุขของฉันมากกว่าการเอาใจคนที่ไม่ได้ให้คุณค่ากับฉัน มันบอกว่าฉันเลือกความเป็นอยู่ที่ดีของฉันเหนือความคาดหวังที่ล้าสมัย และยิ่งคุณให้เกียรติความจริงนั้น คุณก็จะยิ่งเบาขึ้น ลองจินตนาการดูสิว่าตื่นเช้ามาแล้วไม่ต้องเช็คโทรศัพท์เพื่อข้อความที่ไม่เคยมาถึง ลองจินตนาการว่าใช้ชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องสงสัยว่า ใครบางคนจะจำวันเกิดคุณในที่สุด หรือโทรกลับหรือชวนคุณออกไปข้างนอก ลองจินตนาการว่าปล่อยวางภาระนั้นคุณรู้สึกได้ถึงความอิสระนั้นไหม เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่ต้องการจึงจะมีคุณค่า คุณค่าของคุณไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณให้ไปมากแค่ไหน แต่วัดจากว่าคุณรักษาส่วนหนึ่งของตัวเองไว้มากแค่ไหน และความจริงก็คือหากความรักที่ใครบางคนมีต่อคุณหายไป ทันทีที่คุณหยุดทำเพื่อพวกเขานั่นไม่เคยเป็นความรัก นั่นคือความสะดวกสบายที่ปลอมตัวเป็นความใส่ใจ มีพลังในการเลือกความสันโดษเหนือการไม่เคารพ มีความสงบสุขในความเงียบเมื่อมันหมายถึงคุณหยุดร้องขอให้ได้ยิน และมีความแข็งแกร่งเงียบๆในการพูดว่า ฉันสมควรได้รับมากกว่านี้ นั่นอาจหมายถึงการเดินเล่น โดยไม่ต้องเช็คอินกับใครที่ไม่เคยเช็คอินกับคุณ นั่นอาจหมายถึงการปฏิเสธการเยี่ยมเยียนที่ทำให้คุณหมดพลัง และตอบรับช่วงบ่ายที่เงียบสงบ ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงเพลงธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งความคิดของคุณเอง และในการทำเช่นนั้นคุณกำลังส่งข้อความถึงโลก เวลาของฉันมีค่า หัวใจของฉันมีค่า ฉันมีค่า เรามักจะกลัวว่าหากเราหยุดปรากฏตัวเราจะถูกลืม แต่ความจริงที่ทรงพลังคือหากการไม่มีอยู่ของคุณไม่สร้างความแตกต่างใด ๆ ให้ใครบางคน การปรากฏตัวของคุณก็ไม่เคยมีความหมายกับพวกเขาตั้งแต่แรก และนั่นไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการเปิดเผย เพราะตอนนี้คุณมีอิสระที่จะลงทุนในสิ่งที่นำชีวิตมาให้คุณอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกที่คุณผลัดมานานหลายปี มิตรภาพใหม่ๆ หรือเพียงแค่การทวงคืนช่วงเช้าของคุณสำหรับกาแฟและความสงบสุข แทนที่จะรอคอยและกังวลคุณได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิต ชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และผมอยากจะทำให้ชัดเจนว่าการเลือกตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว มันเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ มันคือสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณมีชีวิตชีวา มันคือสิ่งที่สร้างตัวอย่างให้ผู้อื่นแม้กระทั่งลูกๆของคุณเอง ว่าการใช้ชีวิตด้วยขอบเขตและความสง่างามเป็นอย่างไร เพราะความจริงก็คือผู้คนเรียนรู้วิธีปฏิบัติต่อคุณโดยขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณอนุญาต ถ้าคุณอนุญาตให้เงียบพวกเขาก็จะเงียบ ถ้าคุณอนุญาตให้ไม่เคารพพวกเขาก็จะทำซ้ำ แต่ถ้าคุณลากเส้นอย่างสงบชัดเจนและพูดว่า นี่คือจุดที่ฉันหยุดให้โดยไม่ได้รับ บางคนจะก้าวขึ้นมา และคนที่ไม่ทำพวกเขาไม่เคยยืนอยู่เคียงข้างคุณตั้งแต่แรก คุณไม่จำเป็นต้องบอกลาอย่างเสียงดัง คุณไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย คุณเพียงต้องการการตัดสินใจ การตัดสินใจที่เงียบสงบและมั่นคง ว่าความสงบสุขของคุณไม่สามารถถูกประนีประนอมได้อีกต่อไป ดังนั้นหากคุณพบว่าตัวเองนั่งอยู่คนเดียว อย่ามองว่าเป็นสัญญาณว่ามีอะไรผิดปกติ มองว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้ยินเสียงตัวเองอีกครั้ง เพื่อกลับคืนสู่หัวใจของคุณเอง เพื่อเชื่อมโยงกับคนคนนั้นที่คุณเป็นมาตลอด ฉลาด ใจดี ยืดหยุ่น และสมบูรณ์ คุณใช้เวลามากมายในชีวิตดูแลผู้อื่น ตอนนี้ ถึงเวลาที่คุณต้องดูแลตัวเอง ปล่อยให้โทรศัพท์เงียบ ปล่อยให้ประตูยังคงปิด ปล่อยให้คนที่ไม่มีวันเห็นคุณค่าของคุณสงสัยว่าคุณหายไปไหน เพราะที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ ตรงนี้กับตัวเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา นั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตอีกครั้ง มีบางสิ่งที่สวยงามเกี่ยวกับการเดินทางมาถึงจุดหนึ่งในชีวิต ที่คุณหยุดอธิบายตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟัง ว่าทำไมคุณถึงถอยห่าง ทำไมคุณถึงเลือกระยะห่าง ทำไมคุณถึงหยุดโทรหา ความสงบสุขของคุณคือคำอธิบายที่เพียงพอ ความสุขที่เงียบสงบ หัวใจที่สงบลง ก้าวที่เบาขึ้นของคุณ บอกได้มากกว่าคำพูดใดๆ คุณใช้เวลาหลายทศวรรษในการเป็นที่พึ่งให้ผู้อื่น เป็นคนที่พวกเขาโทรหาเมื่อต้องการความช่วยเหลือ คนที่เสียสละการนอนหลับ เงินทอง เวลา แม้กระทั่งความฝันเพื่อคนที่คุณรัก และหากคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง ก็มีบางส่วนในตัวคุณที่หวังว่าพวกเขาจะจดจำ หวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะมองย้อนกลับไป และพูดว่า ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ แต่บางครั้งวันนั้นก็ไม่มาถึง บางครั้งคนที่คุณทุ่มเทให้ก็เติบโตขึ้น หรือห่างเหินออกไปและไม่เคยหันกลับมามอง และคุณก็ถูกทิ้งให้อยู่ในบ้านที่เงียบงัน ถามตัวเองว่าทั้งหมดนั้นมีความหมายไหม ผมจะบอกคุณว่ามันมีความหมาย ความรักของคุณมีค่า การปรากฏตัวของคุณมีค่า ความอดทน ความพยายาม ความทุ่มเทของคุณ พวกเขามีค่าแม้จะไม่มีใครเคยพูดออกมาดังๆ แม้จะไม่มีใครเคยตอบแทนมัน แต่ตอนนี้เป็นตาของคุณ เป็นตาของคุณที่จะมีความหมายกับตัวเอง ตาของคุณที่จะสร้างชีวิตที่ไม่ต้องรอการยอมรับ แต่สร้างความสมบูรณ์ ชีวิตที่ไม่ได้สร้างขึ้นรอบตัวว่าใครจะโทรมาหรือใครจะมาเยี่ยม แต่สร้างขึ้นรอบตัวว่าอะไรที่นำความสุข สงบสุข และความภาคภูมิใจมาให้คุณ คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อถูกจดจำเมื่อสะดวก คุณอยู่ที่นี่เพื่อได้รับการเคารพในขณะที่คุณยังคงอยู่ และความเคารพที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายใน มันเริ่มต้นในขณะที่คุณมองกระจกแล้วพูดว่า ฉันไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ความรัก ฉันไม่จำเป็นต้องยอมรับเศษเสี้ยว ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของฉันกับใครที่ไม่สามารถมองเห็นมันได้ คุณอาจรู้สึกเหมือนคุณเสียเวลาไป เหมือนหลายปีถูกใช้ไปกับการให้ การรอคอย การหวัง และความเจ็บปวด แต่ก็ไม่เคยสายเกินไปที่จะกลับบ้าน ไม่ใช่สถานที่ แต่กลับสู่ตัวเอง ตัวตนที่จำได้ว่าหัวเราะได้อย่างอิสระ ตัวตนที่ยังคงสดใสเมื่อแสงอาทิตย์ส่องกระทบหน้าต่างอย่างถูกต้อง ตัวตนที่ไม่เคยหายไป เพียงแค่ถูกฝังอยู่ภายใต้ความต้องการของคนอื่น และเมื่อคุณทวงคืนตัวตนนั้น คุณจะสังเกตเห็นบางสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างเงียบๆ ยิ่งคุณรักการอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่ พลังงานของคุณก็ยิ่งเปลี่ยนไปมากเท่านั้น ยิ่งคุณหยุดขอพื้นที่ และเริ่มครอบครองมันมากเท่าไหร่ ผู้คนที่ใช่ก็ยิ่งเริ่มปรากฏตัวมากขึ้น ผู้ที่พบคุณด้วยความเมตตา ด้วยความพยายาม ด้วยความสนใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่จากความรู้สึกผิด ไม่ใช่จากภาระหน้าที่ แต่เพราะพวกเขาต้องการ และถ้าพวกเขาไม่ทำก็ไม่เป็นไร เพราะในที่สุดคุณก็จำได้ คนคนเดียวที่อยู่กับคุณตลอดเวลาคือคุณ เวอร์ชั่นของตัวคุณที่ยังคงก้าวต่อไป ผ่านความเจ็บปวด ความเหงา และความผิดหวัง เวอร์ชั่นของตัวคุณที่ยังคงอยู่ที่นี่ยังคงยืนหยัด ยังคงหวัง ไม่ใช่ให้คนอื่นเปลี่ยน แต่ให้ตัวเองลุกขึ้น คุณเห็นไหม นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวของคุณ นี่คือบทที่คุณหยุดรอ และเริ่มเขียนขึ้นมาเอง ที่คุณตระหนักว่าทุกวันที่อยู่ข้างหน้า สามารถเต็มไปด้วยความหมาย ไม่ใช่เพราะใครปรากฏตัว แต่เพราะคุณปรากฏตัวอย่างไร ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อตัวคุณเอง บางทีคุณอาจจะเริ่มทำสวนอีกครั้ง บางทีคุณอาจจะเข้าเรียนในท้องถิ่น บางทีคุณอาจจะเดินเล่นยาวๆ โดยไม่เช็คโทรศัพท์ โดยไม่ต้องรอสายที่ไม่เคยมาถึง และค่อยๆ วันแล้ววันเล่าคุณจะพบว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่อะไรที่น่ากลัว มันคือของขวัญ พื้นที่ที่คุณได้พบตัวเองอีกครั้ง และสิ่งที่คุณจะพบคือคนที่เข้มแข็ง มีเมตตา และเต็มไปด้วยชีวิต มีคำกล่าวที่ว่าเรื่องราวของชีวิตก็เหมือนกับนิทาน ไม่ใช่ว่ายาวแค่ไหน แต่ดีแค่ไหนต่างหากที่สำคัญ และชีวิตของคุณช่วงนี้ของมันสามารถดีได้ ไม่ใช่เพราะใครยังจำคุณได้ แต่เพราะคุณจำคุณค่าของตัวเองได้ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณรู้สึกเศร้าเล็กน้อย หลงทางเล็กน้อย ให้ปล่อยความรู้สึกนั้นไป ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนสายลมเบาๆ แล้วหายใจ ยิ้มลุกขึ้นช้าๆ และเตือนตัวเองว่าคุณไม่ได้รออีกต่อไป คุณกำลังใช้ชีวิต ไม่ต้องวิ่งตามคำเชิญที่ไม่เคยมาถึงอีกแล้ว ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมข้อความของคุณไม่ได้รับการตอบกลับอีกแล้ว ไม่ต้องปรับชีวิตคุณตามความหวังว่าใครบางคนจะสนใจอีกแล้ว คุณไม่ใช่แขกในชีวิตของคนอื่น คุณคือเจ้าบ้านของชีวิตตัวเอง และใช่ บางคนจะไม่มีวันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะก้าวถอยออกมา ปล่อยให้พวกเขาเข้าใจผิด ความสงบสุขของคุณไม่สามารถโต้แย้งได้ คุณไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบาย คุณจำเป็นต้องได้รับการให้เกียรติ และถ้าพวกเขาทำไม่ได้ คุณก็เดินจากไป ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความรัก ความรักต่อตัวเอง ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่จะหยุดเสียสละพลังงานของคุณให้กับพื้นที่ว่างเปล่า ถึงเวลาที่จะหยุดซ้อมบทสนทนาในหัวหวังว่าครั้งหน้าจะแตกต่างออกไป ถึงเวลาที่จะหยุดมอบหัวใจของคุณให้กับผู้ที่หยุดเอื้อมมือคว้ามัน ชีวิตของคุณไม่ใช่ห้องรออีกต่อไปแล้ว มันคือบ้าน และคุณเป็นผู้ตัดสินใจว่าใครจะได้รับอนุญาตให้อยู่ข้างใน ดังนั้นสูดหายใจเข้าลึกๆ สัมผัสพื้นดินใต้เท้าของคุณ คุณยังอยู่ที่นี่ คุณยังคงมีค่า และปีข้างหน้าพวกเขาสามารถเป็นช่วงเวลาที่อิสระที่สุด สงบสุขที่สุด มีความหมายที่สุดเท่าที่คุณเคยรู้จัก เพราะตอนนี้คุณไม่ต้องพยายามที่จะได้รับเชิญอีกต่อไปแล้ว คุณกำลังเดินบนเส้นทางของตัวเอง และสำหรับใครที่กำลังดูอยู่นี้ หากบางสิ่งในตัวคุณกำลังบอกว่า นี่คือฉัน ฉันเคยรู้สึกแบบนี้ ฉันเคยใช้ชีวิตแบบนี้ ผมอยากให้คุณทำสิ่งง่ายๆ แต่ทรงพลัง พิมพ์ในความคิดเห็นว่า เวลาของฉันมีค่า และเพิ่มว่าคุณกำลังดูจากที่ไหน ให้มันเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับคุณเอง และเป็นแสงสว่างสำหรับผู้อื่น ว่าชีวิต การปรากฏตัว และคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของใครเลย เพราะเมื่อคุณหยุดพยายามที่จะถูกเลือกและเลือกตัวเองแทน คุณไม่ได้สูญเสียความรัก แต่ในที่สุดคุณก็พบมัน ดังนั้นแด่คุณ แด่ขอบเขตของคุณ แด่ความเข้มแข็งของคุณ แด่ความกล้าหาญอันเงียบสงบของคุณ แด่ความสงบสุขที่มาถึงเมื่อคุณพูดว่า ฉันดีพอในแบบที่ฉันเป็น และฉันจะไม่ทนอยู่ในที่ที่ฉันไม่ถูกมองเห็นอีกต่อไป หากข้อความนี้โดนใจคุณ กดติดตามและอยู่กับเรา คุณเพิ่งเริ่มต้นบทใหม่ และผมสัญญาว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอด แต่มันคือชีวิตที่คุณรอคอยที่จะเรียกร้อง คุณไม่ได้สูญเสียพวกเขาไป แต่คุณได้พบตัวเอง และนั่นคือทุกสิ่ง